มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ นี้คือถิ่นสร้างคนสร้างเมืองไทย แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของชนชาติเป็นศูนย์รวมแหล่งความรู้วิทยาศาสตร์ใต้เรืองปราชญ์วิชาสู่สากล ขอให้ถือประโยชน์ส่วนตัวเป็นที่สองประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง ลาภทรัพย์และเกียรติยศ จะตกแก่ท่านเองถ้าท่านทรงธรรมะแห่งวิชาชีพไว้ให้ บริสุทธิ์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้าสู่รายการที่นี่มอค่ะ รายการของเราก็กลับมาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทางสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ค่ะ ทางวิทยุออนไลน์นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท พี เอส ยู หนึ่งศูนย์เจ็ดสองห้า ดอท เน็ต แล้วก็รับชมได้นะคะ ทางเพจ Facebook ของสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ของเราค่ะ เรากลับมาพบกันวันนี้ค่ะ ช่วงเช้าของวันจันทร์นะคะ จันทร์ที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หลายพื้นที่ค่ะนะคะ ก็ยังคงประสบนะคะกับปัญหาน้ำท่วมกันอยู่นะคะ ก็ส่งกำลังใจค่ะนะให้กับทุกๆท่านนะคะที่ประสบปัญหาด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงเช้าวันนี้ค่ะนะคะ ในพื้นที่ของตัวเมืองค่ะนะจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะ ก็ปริมาณน้ำก็ลดลงนะคะเล็กน้อยค่ะนะคะ แต่ว่าบางช่วงบางตอนในส่วนของถนนหนทางค่ะ ก็สามารถที่จะสัญจรไปมาได้นะคะ แต่ต้องเพิ่มความระมัดระวังค่ะนะคะ ที่ยังมีปริมาณน้ำเยอะอยู่นะคะ ก็คือในส่วนของบริเวณหน้าโรงเรียน อนุบาลปัตตานีนะคะ หรือว่าในส่วนโซนของหน้าโรงเรียนเทศบาลสี่นะคะ แล้วก็ในส่วนของตลาดโต้รุ่งนะคะ ก็ยังคงมีน้ำนะคะท่วมขังกันอยู่เยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็การเดินทางไปมานะคะ ในวันนี้ก็อาจจะยังไม่สะดวกนะคะเอาละค่ะ ก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับทุกๆท่านเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกสักครู่หนึ่งค่ะ เราก็จะติดตามนะคะในส่วนของบรรยากาศนะคะ ความช่วยเหลือต่างๆค่ะนะคะ ที่จะมีให้กับพี่น้องประชาชนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของมอปัตตานีนะคะ รวมถึงในส่วนของจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะ ที่ผนึกกำลังกันทุกภาคส่วนเลยทีเดียวนะคะ ที่จะดูแลบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยกันด้วยนะคะ ในช่วงแรกของรายการค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่ช่วง รอบรั้วมอค่ะช่วงนี้นะคะก็มาอัปเดตสถานการณ์นะคะมาฟังในส่วนของประกาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะฉบับที่สอง หกสิบเจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกและคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยระหว่างวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมีแนวโน้มจะเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้นะคะลงสู่ทะเลอันดามันในระยะต่อไปค่ะลักษณะเช่นนี้นะคะก็ทำให้ภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะมีฝนหนักถึงหนักมากนะคะ แล้วก็ วันที่สามธันวาคมค่ะนะในวันพรุ่งนี้ค่ะมีฝนหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชและพัทลุงค่ะมีฝนหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะช่วงวันที่ สี่ถึงห้า ธันวาคมนะคะก็จะมีฝนหนักถึงหนักมากหลายพื้นที่บริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะก็ขอให้ประชาชนนะคะระวังอันตรายที่เกิดจากฝนตกหนักถึงหนักมากฝนที่ตกสะสมนะคะแล้วก็ลมกระโชกแรงค่ะซึ่งอาจจะทำให้พื้นที่เสี่ยงภัยเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งและดินโคลนถล่มในพื้นที่ลาดเชิงเขาได้นะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยค่ะก็จะมีกำลังแรงนะคะทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะคลื่นก็จะสูงมากกว่าสามเมตรค่ะก็ขอให้ชาวเรือนะคะเพิ่มความระมัดระวังในการเดินเรือนะคะแล้วก็หลีกเลี่ยงนะคะที่จะ เดินเรือนะคะไปในพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองนะคะส่วนเรือเล็กค่ะนะคะควรงดออกจากฝั่งค่ะในระหว่างวันที่ สามถึงห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะแล้วก็ขอให้พี่น้องประชาชนค่ะติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะประกาศณวันจันทร์ที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ห้านาฬิกาค่ะนี่ก็คือประกาศล่าสุดนะคะจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะก็ติดตามนะคะในเรื่องของข่าวสารพยากรณ์อากาศกันนะคะแล้วก็หลายท่านบอกว่าแหมนะคะน้ำยังไม่แห้งสนิทอ่านะจะเป็นอย่างไรหรือเปล่านะในส่วนของ เอ่อฝนฟ้านะคะที่จะตกลงมาเพิ่มเติมนะคะอ่าละค่ะนั่นคือข่าวสารพยากรณ์อากาศค่ะตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงแรกของรายการค่ะนั่นคือช่วงรอบรั้วมอค่ะ
ช่วง รอบรั้วมอ
ก็เข้าสู่ช่วงรอบรั้วมอกันนะคะคุณฟังขาในส่วนของมอปัตตานีค่ะนะคะในช่วงที่พี่น้องประชาชนค่ะนะประสบภัยพิบัติค่ะในส่วนของมอปัตตานีของเรานะคะก็ได้ดูแลช่วยเหลือค่ะพี่น้องประชาชนนะคะนั่นก็คือในเรื่องของการเปิดโรงครัวค่ะนะคะสำหรับการเปิดโรงครัวนะคะเพื่อที่จะดูแลนะคะในส่วนของพี่น้องผู้ประสบภัยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายในมอปัตตานีเองนะคะเพราะว่ามีน้องๆนักศึกษาค่ะนะคะก็ อยู่เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะรวมถึงค่ะนะเราก็เปิดโรงครัวค่ะที่จะทำอาหารค่ะเพื่อที่จะนำไปนะคะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนค่ะนะผู้ประสบภัยนะคะซึ่งเราก็เปิดโรงครัวกันมาค่ะนะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนกันแล้วนะคะแล้วก็ยังคงเปิดโรงครัวกันต่อเนื่องเลยทีเดียวนะคะซึ่งในส่วนของโรงครัวค่ะที่เราเปิดนะคะก็จะมี อยู่ที่ลานลาแมซามิแลนะคะก็เป็นครัวกลางนะคะของวิทยาเขตปัตตานีค่ะนะคะรวมถึงนะคะเราได้ร่วมมือนะคะกับ ในส่วนต่างๆค่ะนะเมื่อวันเสาร์นะเราก็ไปเปิดโรงครัวที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะนะคะแล้วก็เปิดโรงครัวนะคะตั้งแต่วันเสาร์จนถึงณปัจจุบันนี้ค่ะนะคะที่ เทศบาลตำบลรูสมิแลค่ะนะคะก็เป็นการผนึกกำลังร่วมด้วยช่วยกันค่ะกับเทศบาลตำบลรูสมิแลค่ะเพื่อที่จะจัดเตรียมนะคะในส่วนของอาหารนะคะที่จะส่งมอบนะคะให้กับผู้ประสบภัยในพื้นที่นะคะก็ทำงานกันนะคะอย่างไม่หยุดหย่อนเลยทีเดียวนะคะก็ส่งกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะคะรวมถึงส่งกำลังใจค่ะนะคะให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยกันด้วยนะคะแล้วก็ในส่วนของกิจกรรมครั้งนี้ค่ะก็ถือว่าเราได้รับความร่วมมือค่ะไม่ว่าจะเป็นจากนักศึกษาอาจารย์บุคลากรของมหาวิทยาลัยค่ะรวมถึงนะคะอาสาสมัครในการปรุงแล้วก็จัดส่งอาหารค่ะเพื่อให้ความช่วยเหลือถึงมือผู้ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงนะคะแล้วก็ในส่วนของมอปัตตานีนะคะก็ขอเชิญชวนค่ะทุกภาคส่วนนะคะร่วมสนับสนุนนะคะการดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อที่จะสร้างพลังแห่งการแบ่งปันแล้วก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ให้พ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาค่ะนะในส่วนของ ผู้มีจิตศรัทธาต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นนะคะหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานภาคเอกชนต่างๆค่ะนะคะก็ได้นำวัตถุดิบนะคะมาบริจาคนะคะได้นำน้ำค่ะมาบริจาคเพื่อที่จะส่งมอบต่อนะคะไปยังผู้ประสบภัยนะคะในโอกาสต่อไปด้วยนะคะก็ขอขอบคุณนะคะทุกๆท่านค่ะนะคะที่ร่วมด้วยช่วยกันนะคะซึ่งขณะนี้นะคะธารน้ำใจก็หลั่งไหลมามากมายค่ะนะคะซึ่งจะส่งต่อไปกับ ไปถึงผู้ประสบภัยนะคะในโอกาสต่อไปด้วยนะคะวันนี้เราก็ยังเปิดโรงครัวกันฟังคะที่ลานลาแมสมิแลนะคะแล้วก็เปิดโรงครัวนะคะร่วมกับ เทศบาลตำบลรูสมิแลนะคะที่ ที่ว่าการเทศบาลตำบลรูซิมิแลด้วยนะเพราะฉะนั้นท่านใดนะคะที่ว่างเว้นภารกิจแล้วก็บ้านของท่านนะคะไม่ได้ถูกน้ำท่วมคุณผู้ฟังขานะคะแล้วก็มีแรงอ่ะก็ขอเชิญชวนเลยนะคะเมื่อวานนี้ก็จะมีการระดมสรรพกำลังมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก กันอยู่นะคะว่าขอจิตอาสาที่จะมาร่วมนะคะในการที่จะจัดทำอาหารที่โรงครัวค่ะทั้งสองที่เลยนะเพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถที่จะมาร่วมนะเป็นส่วนหนึ่งค่ะในการที่จะส่งต่อความช่วยเหลือนะคะไปยังพี่น้องผู้ประสบภัยกันนะคะก็สามารถที่จะแวะเข้ามาได้เลยนะคะเอาละค่ะอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะในเรื่องของความช่วยเหลือนะคะนั่นก็คือมอค่ะได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายนะคะมอบเรือกู้ภัย Wi-Fi แล้วก็ชาร์จแบตเตอรี่ค่ะโดยการสนับสนุนของบพท.ค่ะในการใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแก้ปัญหาภัยพิบัติในพื้นที่นะคะซึ่งเราก็ลงพื้นที่ไปค่ะเมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะก็นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรุณิวรรณบัวเนียวรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพันธกิจสังคมวิทยาเขตปัตตานีค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์วรภาคไมตรีพันธ์ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพันธกิจสังคมวิทยาเขตปัตตานีนายบรรจงเฉลิมวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอาทิตยาสมโลกหัวหน้าสถานีวิทยุมอปัตตานีนายเศรษฐ์อัญยุฟรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานีค่ะนายจตุรนต์เอี่ยมโสภาคณะทำงานที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะพร้อมด้วย นักศึกษาและก็บุคลากรของมอปัตตานีค่ะนะคะก็ ลงพื้นที่นะคะที่จะ ไปนะคะมอบนะคะในส่วนของเรือกู้ภัย Wi-Fi รับมือภัยพิบัติแก้ปัญหาอุทกภัยแล้วก็ฟื้นฟูนะคะในส่วนของชีวิตครัวเรือนที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในพื้นที่หมู่ที่สี่บ้านกือยาตำบลปะกาหารังอำเภอเมืองปัตตานีจังหวัดปัตตานีค่ะโดยมีนายอายุบสมะแอกำนันตำบลปะกาหารังเป็นผู้รับมอบนะคะนอกจากนี้แล้วก็ยังได้ไปมอบอาหารกล่องค่ะพร้อมด้วยน้ำดื่มนะคะให้แก่ชาวบ้านที่ประสบอุทกภัยที่หมู่ที่แปดบ้านเจดีตำบลปะกาหารังอำเภอเมืองปัตตานีด้วยนะคะ สำหรับเรือกู้ภัย Wi-Fi ค่ะก็ถือว่าเป็นผลงานนะคะจากการบูรณาการการทำงานร่วมกันอย่างไร้รอยต่อค่ะของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงอวนะคะหรือว่าหน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์นะคะโดยการสนับสนุนของกองทุนส่งเสริมวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะคะของ นวัตกรรมนะคะในในส่วนของการเป็นเรือต้นทุนไม่สูงนะคะการใช้งานไม่ซับซ้อนนะคะดูแลรักษาง่ายแล้วก็มีคุณลักษณะพิเศษของเรือท้องแบนค่ะที่สามารถที่จะใช้งานได้ในพื้นที่น้ำตื้น ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรค่ะก็สามารถที่จะรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ สี่สิบ กิโลกรัมการติดตั้งอุปกรณ์เชื่อมโยงสัญญาณ Wi-Fi ในรัศมีไม่เกิน สามสิบ เมตรค่ะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมีแบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ต่อเนื่องกัน สี่ถึงหก ชั่วโมงค่ะนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์เก็บประจุไฟฟ้าจากระบบโซลาร์เซลล์ที่สามารถจ่ายไฟสำหรับชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ สิบสอง เครื่องนะคะพร้อมทั้งชุดสวิตช์ safety เพื่อความปลอดภัยนะคะซึ่งก็ถือว่านะเป็นการตอบโจทย์การใช้ไฟฟ้าในช่วงน้ำท่วมนะคะซึ่งก็มีภาวะติดขัดเรื่องของการจำหน่ายไฟฟ้าค่ะให้สามารถที่จะติดต่อสื่อสารกับภายนอกได้นะคะนี่ก็คือเรื่องของ นวัตกรรมนะคะที่จะนำมานะคะช่วยเหลือนะคะในส่วนของอพี่น้องประชาชนนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องค่ะก็เป็นเรื่องของนวัตกรรมเช่นเดียวกันนะคะที่นำไปนะคะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะนั่นก็คือคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีของเรานะคะท่านผู้ฟังคะก็ได้นำนะคะในส่วนของนวัตกรรมเครื่องกรองน้ำเคลื่อนที่พลังงานแสงอาทิตย์มาใช้ในการกรองน้ำดื่มเพื่อปรุงอาหารในครัวเฉพาะกิจนะคะซึ่งก็เหมาะสมนะคะสำหรับในส่วนของสถานการณ์น้ำท่วมนะคะสำหรับเครื่องกรองน้ำเคลื่อนที่นะคะ เครื่องนี้เนี่ยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าคุณผู้ฟังขาแล้วก็สามารถที่จะใช้ระบบโซลาร์เซลล์ซึ่งก็เหมาะนะคะสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินน้ำท่วมไฟฟ้าดับ ในขณะนี้เป็นอย่างยิ่งนะคะแล้วก็สามารถผลิตน้ำดื่มที่สะอาดจากน้ำประปาได้โดยตรงนะคะหรือว่าหากไม่มีน้ำประปาก็จะใช้ระบบปั๊มดูดน้ำคลองหรือว่าน้ำท่วมเพื่อเป็นน้ำดิบผลิตน้ำดื่มได้นะคะโดยเครื่องกรองน้ำเคลื่อนที่พลังแสงอาทิตย์นะเป็นนวัตกรรมของศูนย์เครื่องมือวิทยาศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะร่วมกับสำนักวิทยาบริการมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะพัฒนาโดยนายพิสิทธิ์พงษ์หมื่นประเสริฐดีนายสมบัตินพจนสุภาพนางสาวประภาชยากรทัศลิ้มนะคะแล้วก็นางฟาริดะเจอาลีค่ะร่วมกันสร้างแล้วก็พัฒนามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะการันตีด้วยรางวัลชนะเลิศในงานมหกรรมการแสดงผลงานระดับชาติของบุคลากรสายสนับสนุนในสถาบันอุดมศึกษาที่จัดขึ้นณจังหวัดภูเก็ตนะคะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะรวมถึงรางวัลชนะเลิศจากโครงการพัฒนาบุคลากรผ่านนวัตกรรมนะคะ พี เอส ยู Innovation Challenge สองพันยี่สิบสาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีค่ะ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะก็ได้นำเครื่องกรองน้ำนี้นะคะมาใช้กรองน้ำช่วยเหลือชุมชนที่ขาดแคลนน้ำดื่มในปีที่แล้วค่ะแล้วก็บริการชุมชนในสถานการณ์น้ำท่วมในปีนี้นะคะ ซึ่งเครื่องกรองนะคะผ่านระบบ อาร์ โอ ค่ะแล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยระบบ ยู วี นะคะทำให้ผ่านมาตรฐานการวิเคราะห์คุณภาพน้ำดื่มโดยสามารถกรองน้ำได้หนึ่งร้อยยี่สิบลิตรต่อชั่วโมงสามารถให้บริการน้ำดื่มสะอาดได้มากถึงหกสิบครัวเรือนต่อวันค่ะนะทั้งนี้นะคะหากชุมชนหรือว่าหน่วยงานใดค่ะต้องการใช้บริการเพื่อนำไปกรองน้ำดื่มสะอาดให้แก่ผู้ประสบภัยน้ำท่วมก็สามารถติดต่อรับความช่วยเหลือได้ค่ะที่คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนะคะหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม ค่ะ ศูนย์ เจ็ด สาม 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะคะนี่ก็คือข่าวสารที่หยิบมาฝากกันนะคะในช่วงของรอบรั้วมอค่ะยังมีอีกหนึ่งข่าวสารค่ะนะคะในช่วงรอบรั้วมอค่ะที่จะฝากทุกท่านกันไว้ตรงนี้นะคะในส่วนของมอปัตตานีค่ะนะก่อนหน้านี้นะคะเราก็ได้มีประกาศหยุดการเรียนการสอนค่ะนะคะจนถึงวันที่สอง นะคะจนถึงวันที่หนึ่งค่ะธันวาคมที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าเนื่องจากสถานการณ์ในพื้นที่นะคะยังไม่ได้กลับเข้าสู่ภาวะปกตินะคะมอปัตตานีค่ะก็ได้ออกประกาศค่ะเมื่อวานนี้นะคะหยุดการเรียนการสอนเพิ่มเติมนะคะในระหว่างวันที่สองถึงหกธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยนะคะนี่ก็คือเรื่องของการประกาศหยุดการเรียนการสอนแล้วก็วันนี้ค่ะหลายพื้นที่ก็มีการประกาศหยุดการเรียนการสอนนะคะไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนะคะทุกแห่งนะในส่วนของเทศบาลเมืองปัตตานีค่ะแล้วก็ในส่วนของวิทยาลัยเทคนิคปัตตานีก็มีการประกาศหยุดการเรียนการสอนนะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่สี่ธันวาคมด้วยนะคะแล้วก็หากสถานการณ์นะคะมีการเปลี่ยนแปลงก็จะแจ้งนะคะให้กับนักศึกษาได้ทราบกันในโอกาสต่อไปด้วยค่ะนี่คือข่าวสารที่หยิบมาฝากกันในช่วงแรกค่ะช่วงรอบรั้วมออีกสักครู่จะมีข่าวในช่วงรอบรู้ตานีค่ะให้ติดตามกันนะคะอีกสักครู่ค่ะช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ
ในช่วงเวลาที่ทุกอย่างดูเหมือนจะมืดมน น้ำกำลังท่วมในหลายพื้นที่และหลายชีวิตต้องเผชิญกับความยากลำบาก แต่เราทุกคนยังคงมีความหวังค่ะ อย่าท้อแท้ เพราะในทุกๆความยากลำบากนั้น มักจะมีแสงสว่างและกำลังใจจากทุกคนที่ยืนเคียงข้างกัน ขอให้รู้ไว้ว่า คุณไม่เคยเดินอยู่คนเดียว เรามีเพื่อนพี่น้องที่คอยให้กำลังใจ ช่วยเหลือและมุ่งมั่นฟื้นฟูชีวิตของคุณให้กลับมาดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะหนักหนาสักเพียงใด สู้ต่อไปนะคะ น้ำจะลดไป แสงแดดจะกลับมาส่องสว่าง ขอให้ทุกท่านที่ประสบภัยน้ำท่วม ได้มีความแข็งแกร่ง และกลับมาใช้ชีวิตอย่างเต็มที่เร็วๆนี้นะคะ ร่วมส่งกำลังใจโดยสถานีวิทยุมอปัตตานี เอฟ เอ็ม หนึ่ง ร้อยเจ็ดจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์ มอ ปัตตานีขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคเงินเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้สามารถบริจาคได้ที่ธนาคารไทยพาณิชย์ชื่อบัญชีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วงเล็บวขจุดปนจุด เพื่อเงินบริจาคสำหรับผู้ประสบภัยธรรมชาติเลขที่บัญชี เจ็ดศูนย์สี่ สองเจ็ดสี่หก แปดสองหก ทั้งนี้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่คุณนูริฮันสาดาราหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เจ็ด หก สี่ ห้า ศูนย์ สอง หากท่านประสงค์ต้องการรับใบเสร็จรับเงินสามารถแจ้งชื่อที่อยู่และรายละเอียดได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า เจ็ด หก สี่ ห้า ศูนย์ สอง คุณนูริฮันสาดาราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
ช่วงรอบรั้วตานี
กลับมาเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการที่นี่มอค่ะนั่นคือช่วงรอบรั้วตานีค่ะสำหรับรอบรั้วตานีนะคะก็ยังคงเป็นข่าวสารค่ะที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์น้ำท่วมค่ะเมื่อวานนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีค่ะนะคะพร้อมด้วยคุณเปิ้ลนาครค่ะนะคะก็ลงพื้นที่ช่วยผู้อพยพน้ำท่วมปัตตานีค่ะขับเจ็ตสกีเข้าช่วยเหลือให้กำลังใจนะคะที่ศูนย์อพยพบ้านคลองวัวตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกค่ะเมื่อวานนี้นะคะที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ อำเภอเมืองปัตตานีนะคะนางพาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีพร้อมด้วยคุณเปิ้ลนาครดารานักแสดงชื่อดังค่ะพร้อมคณะนะคะได้ร่วมพบปะประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมค่ะซึ่งได้อพยพมายังศูนย์พักพิงที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบ นะคะโดยมีประชาชนนะคะอพยพมานะคะอยู่ที่นี่นะคะจำนวนหกร้อยคนค่ะซึ่งส่วนใหญ่ประชาชนที่อพยพมาอยู่ที่นี่ก็ได้รับผลกระทบในพื้นที่อำเภอหนองจิกค่ะแล้วก็เขตพื้นที่รอยต่อของอำเภอเมืองแล้วก็ยังมีรายงานอีกว่าจะมีประชาชนอีกหลายครัวเรือนค่ะจะเข้ามาสมทบณศูนย์พักพิงแห่งนี้นะคะแล้วก็เมื่อวานนี้หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงเช้าค่ะนะคะทีมของคุณเปิ้ลนครค่ะก็ลงไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะคะในพื้นที่ห่างไกลที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือนะคะโดยจะนำอาหารและก็อพยพประชาชนออกมาในพื้นที่ที่ปลอดภัยนะคะ โดยทางผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีแล้วก็คุณเปิ้ลนาครค่ะที่เดินทางมาถึงนะคะ ก็จะได้ร่วมกันทำกับข้าวแจกให้ผู้ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมโดยมีการตั้งโรงครัวพระราชทานจำนวนสองคันจากมณฑลทหารบกที่ สี่สิบหก พร้อมกำลังพลทำกับข้าวนะคะซึ่งกับข้าวก็นะเป็นกับข้าวง่ายๆคุณฟังขาอาหารน้ำท่วมค่ะนั่นคือไข่เจียวนะคะแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนค่ะนะคะที่ทานกับข้าวร้อนๆอร่อยๆกันนะคะแล้วก็ จากนั้นค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีแล้วก็คุณเปิ้ลนะคะรวมถึงทีมงานค่ะนะคะก็นะคะ ได้เดินทางไปยังหมู่ที่ห้าบ้านคลองวัวตำบลดอนรักอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะโดยมีเจ็ตสกีจำนวนหกลำค่ะเพื่อที่จะขับเข้าไปนำข้าวกล่องน้ำดื่มนะคะไปมอบให้กับผู้ประสบภัยในหมู่บ้านเล็กๆแล้วก็เข้าให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยที่ศูนย์อพยพในพื้นที่ที่โรงเรียนบ้านคลองวัวนะซึ่งก็ที่นี่ค่ะก็เป็นพื้นที่ที่ มีน้ำท่วมสูงค่ะแล้วก็ไม่สามารถเดินทางได้นะนอกจากทางเรือเท่านั้นค่ะนะคะในส่วนของคุณเปิ้ลนาครค่ะนะคะก็ได้กล่าวว่าหลายตำบลหลายอำเภอที่กำลังต้องการความช่วยเหลืออยู่นะไม่ว่าจะเอาคนออกมาหรือว่าคนไม่ยอมออกมานี่ก็ต้องเอาอาหารเข้าไปให้นะคะเอายารักษาโรคไปให้นะคะซึ่งก็ต้องดูหน้างานกันนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเขาไม่ออกมาก็ต้องเอาอาหารให้เขานะคะแล้วก็ถ้ามีคนไหนอยู่ในเคสป่วยนะคะหรือว่าไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ก็ต้องอพยพออกมานะคะก็จะทำภารกิจค่ะทั้งวันทั้งคืนเลยทีเดียวนะคะโดยมีหลายทีมค่ะที่มาร่วมนะคะไม่ว่าจะเป็นทีมกองจูนทีมจากสมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทยแล้วก็มาจากทีมสุราษฎร์ทีมสงขลาทีมกู้ภัยค่ะมาประสานงานร่วมกันให้กำลังใจนะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่แล้วก็ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะซึ่งก็บอกว่าเข้าใจค่ะว่ายังมีความสูญเสียอีกมากมายซึ่งตรงนี้ไม่ต้องห่วงนะคนไทยทั้งประเทศเนี่ยรอช่วยเหลือทุกคนอยู่นะคะอ่ะละค่ะเราก็จะเห็นได้ว่านะคะสถานการณ์ในพื้นที่บ้านเรานะไม่ว่าจะเป็นยะลานราธิวาสแล้วก็ปัตตานีของเราเองนะคะก็ได้รับความช่วยเหลือนะคะจากพี่น้องค่ะในส่วนกลางแล้วก็จังหวัดอื่นๆในภาคใต้ค่ะที่เขายังไม่ประสบภัยพิบัตินะคะตอนนี้ก็มารวมตัวกันอยู่ที่จังหวัดปัตตานีของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคุณบินนะคะหรือว่าคุณฝันดีฝันเด่นนะคะรวมถึงนะคะหลายๆท่านนะคะต้องขออภัยนะที่ไม่ได้เอ่ยชื่อณที่นี้นะคะก็ขอขอบคุณนะคะแทนชาวจังหวัดชายแดนภาคใต้แทนชาวจังหวัดปัตตานีด้วยนะคะที่เข้ามาดูแลนะคะก็แสดงให้เห็นว่านะคะเมื่อเกิดภัยพิบัติค่ะคนไทยไม่ทิ้งกันนะคะช่วยเหลืออะไรได้เราก็สามารถที่จะช่วยเหลือนะคะแล้วก็มีหลายๆท่านค่ะที่ไม่สามารถลงมาในพื้นที่ได้ก็นะคะบริจาคไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเงินทองค่ะที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านเราด้วยนะคะก็ขอขอบคุณสำหรับน้ำจิตน้ำใจของ ทุกๆท่านค่ะวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะคะที่ฉันพรพิมลอุไรรัตน์ผู้ดำเนินรายการรวมถึงรายการที่นี่มอก็ขอลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วก็ทุกท่านสามารถที่จะอัปเดตเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมได้นะคะทุกช่วงเวลาค่ะของสถานีวิทยุมอปัตตานีค่ะวันนี้พรพิมลค่ะก็ขอลากันไปนะคะในช่วงของรายการที่นี่มอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังรับชมนะคะสวัสดีค่ะ
แหล่งศึกษานำค้นคว้านำวิจัย พร้อมรับใช้ให้วิชาสู่สังคม ทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม เด่นค่าล้ำความรุ่งเรืองของ